สวัสดีครับสำหรับนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการพุ่ง ปลาเข็มเตะขานะครับในสัปดาห์ก่อนเรานะครับพุ่งปลาเข็มไม่เตะขานะครับก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการพุ่ง ปลาเข็มเตะขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับ ก่อนที่พวกเราจะลงสระในการว่ายน้ำนะครับ ท่าที่หนึ่งครับ อ่าหมุนแขนขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ครับยก อ่ายกละสิบ นะครับยกละสิบครั้งนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนลงสระนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ก่อนพวกเราจะลงสระนะครับ และก่อนลงสระนะครับเราก็จะมีท่าที่พวกเราต้องฝึกปฏิบัติทุกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะให้พวกเราดูวิธีการนะครับก็คือท่าที่จะให้ปฏิบัติ ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ แต่ต้องทำทุกครั้งนะครับก่อนลงสระนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นท่าอบอุ่นร่างกายบนบกก่อนนะครับอ่าอันนี้นะครับอบอุ่นร่างกายต่อไปก็คือการ นั่งขอบสระเตะขานะครับ ประมาณยี่สิบครั้งนะครับนั่งขอบสระเตะขาเตะขาสลับขึ้นลงนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับประมาณ ยี่สิบอันนี้เราจะทำทุกชั่วโมงนะครับ ครูจะให้พวกเราฝึกทำทุกชั่วโมง นะครับก่อนลงสระนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการอบอุ่นร่างกายเหมือนกันนะครับอ่านอนคว่ำครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการอบอุ่นร่างกายเหมือนกันนะครับนอนคว่ำเตะขาขาเหยียดตึง นะครับฝึกให้เกิดความชำนาญเราต้องทำทุกชั่วโมงนะครับก่อนที่จะลงสระ ถ้าพวกเรามาเรียนที่สระเราก็จะได้ทำแบบนี้ทุกชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะลงสระนะครับ นี่ก็เป็นการอบอุ่นร่างกาย เบื้องต้นต่อไปท่าที่สามก็คือการดำน้ำเป่าลมนะครับ อ่าการดำน้ำเป่าลมสิบครั้ง นะครับ หนึ่งสองอึ๊บอันนี้ก็คือการดำน้ำเป่าลมนะครับ อ่าให้พวกเรา ฝึกทำทุกครั้งก่อนลงสระนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ดำน้ำลงไปแล้วก็เป่าลมออกนะครับให้มันมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ขึ้นมาอ้าปากหายใจเข้านะครับ ลงไปกั้นหายใจเป่าลมออกนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าต่อไปก็คือท่าปลา เข็มพุ่งเตะขานะครับให้พวกเราถีบเหมือนกันนะครับถีบขอบสระแล้วก็เหยียดตัวตรงกั้นหายใจแล้วก็เตะขานะครับ พร้อมเริ่มครับ ปึ๊บ เตะขานะครับแบบนี้ กั้นหายใจ อ่า อ่าดูอีกรอบนะครับ ครับ เตะขา ครับ ดูอีกครั้งนะครับ นะครับให้พวกเราก้มหน้ากั้นหายใจเตะขาแบบนี้นะครับ อ่าปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการ ว่ายน้ำในท่าปลาเข็มเตะขานะครับปลาเข็มเตะขาก็คือการทำเหยียดตัวตึงก้มหน้าเตะขานะครับเตะขาเร็วๆนะครับเพื่อให้เราไปถึงขอบสระให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็กั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าเรากั้นหายใจไม่ได้นานเราก็ขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยลงใหม่แล้วก็เตะขาต่อไปเรื่อยเตะขาการเตะขานี้ก็ต้องเตะขาตลอดนะครับเพื่อให้ตัวเราลอยขึ้นแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับการกั้นหายใจเพื่อให้ตัวเราลอยขึ้นนะครับเราจะได้เตะขาไปได้ไกลได้เร็วนะครับอันนี้ก็คือทักษะการ พุ่งปลาเข็มเตะขาลอยตัวนะครับอันนี้ก็เป็นท่าพื้นฐานเพื่อที่เราจะว่ายน้ำได้ในท่าฟรีสไตล์ต่อไปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มี คลิปให้พวกเราได้ดูเพียงเท่านี้และศึกษาเพียงเท่านี้ถ้าใครมีสระว่ายน้ำก็ไปฝึกได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีสระก็ดูคลิปไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเรานะครับดูแลสุข สุขลักษณะ สุขภาพ อนามัยของตัวเองไปไหนมาไหนใส่แมสนะครับ นะครับล้างมือด้วยเจลล้างมือนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ